สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีสูตรในการช่วยลดน้ำตาลในเลือด ซึ่งได้ผลดีมากๆ เหมาะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะคะ ที่บ้านพี่ขวดก็มีคนเป็นเบาหวานหลายคนก็ทำสูตรนี้ให้ดื่มแล้วก็ได้ผลมากๆค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมจะมีแค่มะระขี้นกกับใบย่านางเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย และสำหรับในวันนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นมะระขี้นกแบบนี้นะ ทั้งหมด 5 ลูกค่ะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็คว้านเม็ดออกนะคะ อันนี้พี่ขวดตัดเป็นท่อนเล็กๆ เพื่อว่าจะได้นำไปปั่นได้ง่าย ส่วนใบย่านางก็จะใช้ประมาณ 10-15 ใบค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาเตรียมปั่นกันนะคะ ก็จะใช้มะระขี้นกนะ 5 ลูกอย่างที่บอกค่ะ แล้วก็ใบย่านาง 10-15 ใบนะคะ ใส่ลงไปได้เลย แล้วก็ให้เราเติมน้ำเปล่าลงไปสัก 250 ml นะคะ หรือประมาณ 1 แก้วกาแฟค่ะ แล้วเราก็มาปั่นกันได้เลยนะคะ พอดูว่าละเอียดดีแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมากรองเอาเฉพาะน้ำนะคะ สำหรับวิธีการดื่มนะคะ ให้เราดื่มก่อนอาหารเช้าวันละ 1 แก้วนะคะ สูตรนี้รับรองว่าคนที่เป็นเบาหวานนะคะ อาการจะดีขึ้นแน่นอนได้ผลดีมากๆ แต่เราจะต้องมีข้อแม้นิดนึงนะคะ คือดื่ม 7 วันหยุด 3 วันติดต่อกันนาน 4 สัปดาห์จะเห็นผล ซึ่งน้ำสมุนไพรสูตรนี้จะช่วยบำรุงตับอ่อนนะคะ แล้วก็ช่วยลดน้ำตาลในเลือดให้ได้ผลดีมากๆ ลองทำกันค่ะ